โอเค วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมของทำอาหารนั่นแหละคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นแนวเปิดร้านทำอาหารนะ ไปเริ่มกันดีกว่านะฮะซึ่งเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้นะดู โอเค บังคับโอ้ยโอ้ยแม่ง เกมนี้มันยังกระตุกอีกเหรอ เล่นไงอ่ะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยเซเซฮะเซ โอ้ยเซจะล้มจะล้ม อะไรเนี่ยโอ้ยทำอะไรวะเนี่ยกูต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อ คือสั่งฮอทดอกอ่ะ มา อันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะเรามีวัตถุดิบไหมเนี่ย เอ้ย ตบเลยตบ เออพี่ครับพี่ครับพี่จะแดกอะไรครับ แดกอะไรครับโอเค อุ้ย เสียงอะไรตกใจหมด นึกว่า game over แล้ว เอ้า เดี๋ยวโอ้อ่ะหยิบโอเคฮะมาแล้ว รอสักครู่นะครับโอ้โหลูกค้าก็เยอะซะด้วยแม่ง ผมทำคนเดียวนะเนี่ยอย่าเพิ่งมาเยอะดิ สัตว์กูอยู่คนเดียว โอเคครับขอโทษนะฮะ ขอโทษขออภัยในคำหยาบนิดนึงนะนิดนึง โอ้ยเนาะ อุ้ย นี่โอ้ยชีวิตเนาะร้านอาหารกูเจ๊งละเจ๊งละเจ๊ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนาะเดี๋ยวไอ้ที่ตกอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยกูวุ่นวายหมดแล้วเนี่ย ชืบตั้งแต่วันแรกที่ทำก็วุ่นวาย โอ้ ขึ้นไปเออนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นทรง ย่างฮอทดอกก่อน อ่ะย่างอันนี้คือขนมปังปะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร โอเค ทำการย่างฮอทดอกนะฮะ อ๋อพลิกไปมาอุ้ยนี่จะไหม้แล้วมั้ยเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันต้องสียังไงวะ สีแบบนี้เหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไรอ่ะเอา ไหม้เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไหม้หมดเดี๋ยวนะมันไม่ได้ไหม้แค่ไส้กรอกอะไรไอ้ที่มันไหม้ครัวปะเนี่ย เดี๋ยว ผมมือใหม่อะไรวะเนี่ยกูต้องทำอะไรเนี่ยเอ้า โอ้ยถังดับเพลิงนี่ไง เอากด <laughs> วุ่นวายว่ะ กดเอ้ยกดโอเคได้แล้วฉีดนะฉีดให้หมดลูกค้าไปไหนหมดแล้วลูกค้าไปหมดแล้วแม่ง ยังไม่ทันได้ทำอะไรให้ลูกค้าแดกเลยแม่งเอ้ยลูกค้าไปหมดแล้ว ชิ เย่เหมือนเดิมฮะโอ้ยเชี่ย เมนูนี้อีกแหละ อ่ะ ชึบ อุ้ยแบงตกลงข้าง <laughs> วุ่นวายอยู่ <laughs> โคตรวุ่นวายเลยวะ เย้มา แซ่บๆนัวๆด้วยจ้า ไม่สุกไปเลยไหม เฮ้ยพอแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวไหม้ไงเดี๋ยวไหม้ โอเคพอแล้วแหละเออปา โอ้ย ไม่ ต้องทำไงเนี่ยเดี๋ยวได้มัน <laughs> ต้องทำไงอ่ะเดี๋ยวก่อน นะ วางคู่กันไปเลยเหรอนี่ไงจานโอเคผมเจอจานละ วางมาเลยนะ ปึ๊บ ฮอทดอกวิว วุ่นวายมากๆจริงๆเสร็จเป็นอุ้ยคุณขาหลบไปหน่อยเอ้ย หัวมันติดเดี๋ยวรู้ไหม โอเค นี่น่ากินจังเลยครับเขาบอกเนี่ย ชื่ออ่ะวาง โอ้ยโอ้ยแม่งอย่าเด้อ มาอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะอุ้ยหัวเกะกะจัง อุ้ยกินไวมากเลยนะนี่แปลว่าอร่อยอร่อย อ่ะฮะ นี่กินแล้วเหรอ <laughs> นี่คือกินแล้วเหรอ แล้วแบบนี้ใครล้างอ่ะเนี่ย
A few moments later.
เอ้ยมันนั่งซ้อนกันเหรอวะ เย่ ฮอทดอกของคุณได้แล้วนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยขายดีเกินแหมคนทำก็มีคนเดียวก็ใช้เวลาหน่อยนะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่รีบก็เชิญมาหลังร้านแล้วก็มาทำเองนะ เพราะว่าร้านเราก็มีคนเดียวเพราะว่าไม่จ้างพนักงานนะขี้งก เก็บจานก่อนระหว่างนี้ก็เก็บจานก่อนไง เราสั่งของไปเยอะอยู่เหมือนกันนะหวังว่าจะได้กำไรคืนนะ โอเคมา เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ร้านเราก็เอ้ยอ๋อยังไม่ไปแจ้งเตือนอะไรไม่รู้ เอาจานที่ล้างเสร็จมาให้นะเพราะว่ามันสะอาดนะ เฮ้ยอันนี้ไม่สะอาดอันนี้ไม่เอี่ยมไม่เอี่ยมเนี่ยไม่เอี่ยมไม่เอี่ยม อะไรอะไม่เอี่ยมเลย นี่ปาทิ้งอะ ร้านเราก็ซื้อถ้วยชามใหม่ตลอดนะเพราะว่าถ้ามันไม่เอี่ยมเราจะปาทิ้งนะนี่ไง ตกพื้นก็เอามาลูกค้ากินนะเพราะร้านเรา สะอาดอยู่แล้วพื้นเรานี่ระดับ มีอ่ะ อ้าว ฮะ แม่งลูกค้าหนีกูอ่ะเอานี้ออกกันมักง่ายก็ได้แล้วแหละนี่ไง ขอบคุณครับ รับประทานครับรับประทานเอาไม่ใส่ซอสหน่อยล่ะโอ้กินงี้ไม่ได้จืดนะ เขาไม่ใส่ซอสก่อนเลย ล้างยากล้างเย็นนะเย้ล้างเสร็จแล้วโอเคฮะ ผมว่าทำรอไว้เลยดีกว่าเพราะว่าบางทีก็ไม่ทันนะเพราะเราทำงานคนเดียวไง ชืบโอเคครับโอเคโอเค ผมว่าร้านควรปรับปรุงนะจริงแบบนี้มันลูกค้าก็หายหมดดิ ขายของยังไงครับขายยังไงฮะจริงๆขายยังไงอ่ะคุณภาพมันอยู่ที่ไหนอะฮะอุ้ยเดี๋ยวไฟมันลามได้หรอ ทุกคนไฟมันลามไฟมันลามร้านไฟมันลามเอ้ย แปลกเลยชืบ ร้านเราก็คุณภาพดีอ่ะลูกค้าเป็นไงบ้างฮะนี่ไงเห็น safety ร้านเราอย่างฮะนี่ร้านเราปลอดภัยอ่ะไม่ต้องกลัว คุณลูกค้าจะนั่งอยู่นี่สักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ปลอดภัยอ่ะจริงๆแต่ว่า อุ้ยอีกแล้วแม่งไอ้เหี้ย เอาไปกินก่อนเลยกัน เอ้าทำไมทำงี้อ่ะ เอ้า นี่ไง <laughs> ตกพื้นต่อหน้า ลูกค้าไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับโอเคเอาไปกินนะ เอา โอ้ อะไรวะ นี่ไงพอดีเลย โคตรง่ายอ่ะ จริง ธุรกิจเรามันก็ easy อ่ะจริงนี่ ลูกค้ากินเหลือไงผมก็เอามาให้คนนี้กินต่อ นี่ไงลูกค้ากินนะไม่บ่นสักคำ โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด อุ้ยลูกค้าเยอะจริงๆเลย ทำไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นะ เชื่อ เฮ้ยชา นี่จานบินนะจานบิน เหมือนเดิมปะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมโอเค ขายดีจนของจะหมดฮะไอ้ที่ดำๆนี่คือ มันคือ จานเป็นอะไรมา โอเค ตัวนู้นรอก่อนนะครับตอนนี้ลูกค้าเยอะมากครับเสิร์ฟไม่ทันทำไม่ทันแล้ว มีอยู่คนเดียวเนาะ มีมือมีตีนก็หันมาทำเองนะครับ โอเค นี่ไงเราร้านเราทำความสะอาดดีอ่ะแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ทำความสะอาดจานแป๊บนึงจานนี้ก็เอาไว้ให้พวกคุณแดกครับ เฮ้ยคำหยาบคายเอาจริงช่องเราก็ไม่ได้ จำกัดว่าต้องสุภาพนะแต่ว่าเป็นช่องที่เกี่ยวกับการแบบ พูดสุภาพแล้วก็ พูดหยาบไปด้วยมันผสมกันนั่นแหละครับ ก็สำหรับใครที่คิดว่ามันหยาบไปก็ ขออภัยด้วยนะ เมนูมีแค่นี้เหรอวะแล้วไอ้ร้านแบบนี้มันจะขายดียังไงมันก็มี2อย่างว่าที่ต้องทำอะ ถ้าวัตถุดิบหมดเป็นไรวะเนี่ยลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยวะ อะไรเนี่ยลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย มาเลย มันก็ไม่ขนามืออะผมก็ระดับเชฟ5ดาวอะ จริงๆคุณลองไป search ดูก็ได้นะว่าเชฟมาริโก้5ดาว คุณจะเจอเลยครับเชฟมาริโก้5ดาว นี่ไงคุณ แม่งตั้งโคตรสวย เนี่ยมันทับกันน่ะ มันต้องไอ้ขนมปังไม่ใช่หรอวะมันต้องฮอทดอกที่ทับขนมปังไม่ใช่แต่นี่คือ ขนมปังทับฮอทดอกคืออะไรวะมันคือขนมปังใช่ไหมครับมันคือขนมปังใช่ไหมบอกผมทีไม่ใช่ผมมั่วนะ ก็ฝากท่านผู้ชมที่รู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ ผมอาจจะมั่วก็ได้ โอเคมา เฮ้ยล้างล้างล้าง ล้างล้างโอ้ยไม่ล้างไม่ใช้สไลด์ล้างใช้น้ำเปล่า เอี่ยมมาบอกเลยเอี่ยม ทุกระดับความประทับใจ จริงๆก็มี สำนักข่าวมารีวิวร้านเราเยอะแล้วนะแต่ว่าเรา พยายามที่จะเอาร้านนี้เป็นความลับนะเพื่อ เรากลบเกลื่อนอ่ะเพื่อไม่ให้แบบทุกคนรู้ว่ามีร้านดังๆนี้อยู่อ่ะ มันเป็นร้านลึกลับครับทุกคนทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะในชื่อนี้ก็ชื่อร้านว่า โอเคก็ชื่อร้านนั่นแหละทุกคนเอ๊ะเป็นไงครับพอไหมล่ะ พอใช่ไหมล่ะ ข้างนอกก็รู้สึกว่าดีนะตอนนี้ก็ผมว่าสมควรเวลาที่จะได้จบคลิปแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปใหม่ด้วยนะครับ โอเคงั้นก็ จบแค่นี้เลยครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาเล่นทำอาหารให้ทุกคนดูนะระดับเชฟนี้แหละ พูดมากกว่าจบดีกว่า